ไหน งานไรหัวหน้า จำได้ นั่นก็หน้าค่ายนิ แล้วมีไรล่ะ ฮาชิ ฮาชิ คนไหนเหรอ โทนี่ ขอชื่อชัด ๆ อีกทีได้ไหม มีแค่นี้เหรอ โทนี่ ผมเอาชัวร์นะ ฮาชิ
เอาไง จะเรียกน้ำให้จูบแทนไหม มึงอยู่ไหมโหล
หิว แล้วก็ เอ่อ ก็ ผมรู้สึกปวดอะ มันเริ่มกลับมาอะ
ตับตับเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย คอกี้ มึงทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ย ดูสภาพมึงดิ เฮ้ย คอกี้ มึงได้ยินกูไหม
มึงมาทำไมวะ ทำไมไม่นอนอะ จะมาบ่นกูเรื่องงานเหรอ สภาพมึงดูก่อนพูดดิ มึงดูสภาพ
เรื่องงานเหี้ยอะไร รู้ไหมทำเหี้ยอะไรไป คอกี้ มึงตื่น กูไม่เล่นนะไอ้สัส
มาเร็วๆดิ แล้วกูแม่งต้องมีเรื่องเหี้ยอะไรให้เคลียร์อีกวะเนี่ยตอนเนี้ย
แจ้งกองทัพให้มาจับลูกมึง มึงยังอยู่เฉยอีกเหรอวะ เบส แล้วมันมาทำเหี้ยอะไรที่นี่ เบส มึงแม่งซวยจริงๆ เอางี้ พวกมึงภายในนี้พร้อมติดคุกยัง เบส กูว่ามึงเอาด้วยเถอะ อย่างน้อยมันจะได้หารเท่าๆ พี่โจ ให้ผมทำไง พี่สรุปให้ผมได้ไหม จะได้จัดการถูก
กูต้องติดคุกด้วยเหรอวะ แล้วไอ้โจ้อะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับหลักฐานแล้วพี่ ส่วนตอนนี้พี่โจจะว่ายังไง ตอนนี้ผมขอ เหลืออีกสิบนาทีไฟล์หลักฐานน่าจะได้มา
มึงรู้หน้าที่ดีใช่ไหม พี่หมายถึงอะไรพี่ไม่รู้เรื่อง โอ้มึงว่าจะเอาไงกับไอ้เบสดีวะ เรื่องเบสอะมึงไว้ค่อยก่อนก็ได้ รอไฟก่อน ก็สรุปจากที่มึงเรียนมาลดโทษสูงสุดเท่าไหร่วะ
อย่างน้อยก็เดือนนึงอะ อันนี้คือกรณีที่แย่ที่สุดนะเว้ย
แล้วฮาชิอะ
เช็คแป๊บ
สรุปเรื่องนี้มึงจะรับมือไง ไอ้เหี้ยแต่อะไรก็ได้เพราะกูอยากติดคุกนานกว่ามึงแล้วกัน
เออว่าแต่พวกพี่จะจัดการเรื่องนี้ยังไง
ไม่ต้องยุ่งนี่มันเรื่องของพวกกูโอ้โหนี่พี่มองว่าหาชีเป็นเด็กกับพี่เฮ้ยพูดได้ยังไงอ่ะเฮ้ยพี่แม่งตลกดีกว่าเฮ้ยมึงแม่งพูดมากจังวะ
เฮ้ย ถ้ามึงยิง คุกสองเดือนไม่ลงอาญา
เออเอาแต่บอสมึงเจอยังอะ
งี้นะเว้ยคอกี้ มึงสามารถเลือกได้ว่า จะให้มันติดสองเดือน หรือมึงจะหารครึ่งกับมัน กูทำได้แค่เนี้ย
แล้วแม่งไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอวะเรื่องเนี้ยกูมีแผนละถ้ากูติดคุกก็มึงช่วยเขียนว่ากูยอมติดคุกแล้วกูก็ช่วยลูกกูอาทิมึงเอางี้ไหมมึงแค่ถ้าเป็นเฮียร้องให้นักข่าวแม่งช่วยกันมึงกูแม่งหากันดีไปวะกูพี่สรุปกูพี่จะเอาไงครับเนี่ยเฮ้ยวันนี้ผมก็ไม่ต้องติดคุกใช่ไหมอ่ะไอ้เฮียกูบอสกูหวังว่าเรื่องนี้กูคงไม่ต้องไปลั่นกระบาลใครใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้อะดิ
เจอไปนะว่ากูจะไม่ลั่นกระบาลใครทั้งนั้นอ่ะถ้ากูติดก็ปล่อยกูติดไปเลยนะไอ้สัส
อยู่กับโทนี่ด้วยอะ กับไฟล์นี้ละ
ว่ามันจะจบยังไงวะกูไม่รู้
สวัสดีครับพี่ ขอสายเบสหน่อยครับ เบสไหนครับ เวที่พวกคุณจะไปอะครับ
มีอะไรโทรมาวะคอกี้มึงคงจำกูได้นะขอสายเบสหน่อยเฮ้ยหัวหน้าครับหัวหน้าครับช่วยผมด้วยครับอ๋อเบสนั่นน่ะเด็กมึงเหรอเด็กฝึกงานใหม่ของกูเองเอาเป็นว่ากูขอตัวเขาคืนนะสัตว์มึงมีอะไรมึงเรียกกูนะกูแม่งไปนอนกันเลยไม่เอ้ยมึงปล่อยคนแก๊งมึงมาสองคนเนี่ยมึงต้องการเหี้ยอะไรวะฮะ
ไม่ต้องห่วง เรื่องนั้นกูจะถือว่าทับกับที่มึงยิงเด็กฝึกกูละกัน แต่ตอนนี้กูขอแค่ตัวเบสคืน กูต้องการเจรจา กูไม่ต้องการสงคราม ส่งตัวเบสมาจบ ส่วนมึงก็แค่รับผิดชอบเรื่องที่ก่อละกัน แต่ถ้ามึงคุยง่าย ไม่แน่เรื่องอาจจะเงียบก็ได้ ไม่ต้องให้โทนี่ช่วยทุกอย่างสงบดีไหม
งั้นมึงมึงกูจะปล่อยตัวเบสให้แต่มึงต้องลงคดีให้ฮาชิมึงตกลงไหมเรื่องฮาชิผมช่วยไม่ได้จริงๆเอาเป็นว่าคุยกับเบสหน่อยได้ไหมลืมไปไม่เอาดีกว่างั้นมึงเอาสายบอสมาดีกว่าไปเรียกบอสมาให้หน่อยสิ
จำเรื่องที่ชายหาดได้ไหม
จำได้ครับพี่ ทำไมเหรอ
วันนั้นมึงพูดกับกูว่าไร
เอส เรื่องนั้นไว้ตอนอื่นได้ไหม วันนี้ผมทำอะไรไม่ได้จริงนะพี่ แต่ผมขอบคุณพี่มากนะวันนั้น แต่วันนี้ยังไงก็ไม่ได้นะพี่
แมวตัวนั้นมันชื่ออะไร อ๋อ เจ้าด็อกปะ นั่นแหละกูยังจำได้เลยนะ วันนั้นมึงคงเอาช็อกโกแลตให้มันกิน ตอนนั้นมันดิ้นเกือบตายใช่มั้ย มึงแค่ไม่รู้วิธีเลี้ยงแหละ มึงวิ่งพามันไปโรงบาล มึงพูดว่าไร มึงขอร้องให้หมอช่วยรักษา หมอบอกว่าไง บ๊อบ ตอนนั้นหมอบอกว่าไร
เรื่องเงิน
ใช่ เงิน วันนั้นมึงรีบจนมึงลืมสิ่งที่มีค่าที่สุด แล้วก็คงไม่ต้องบอกใช่ไหมว่าแต่แมวมึงยังอยู่ใช่ไหม
พอหยุดอ่ะเอาเป็นว่าโจ้มึงมากูมาโจ้มึงไปตามตัวหมอมาไอ้สัสกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
อะ แกเสียดายอยู่
คือกูถามอะไรมึงคิดที่อะไรวะมึงสร้างบ้านนาคายฮะ
มันถูกอะ
แล้วนี่คอกี้ หมอคนนี้ดันมาที่เกิดเหตุแล้ว เอาไงดี
เฮ้ยบอส มึงคิดดีๆที่อะไรก่อนพูดนะเมื่อกี้มึงมึงพูดอะไรอ่ะ
พอเถอะ เออ คอกี้ สรุปหมอเอาไง จะได้เปิดเลย มันผ่านมาเกินสิบนาทีแล้วนะ
เดี๋ยวกูขอคุยกับหมอก่อน กูแนะนำนะเว้ยมึงลองพูดดีๆกับคอกี้ก็ได้กูไม่รู้นะว่าถ้าแม่งเปิดเทปจะเป็นไง กูแนะนำว่ามึงขอโทษเขาดีกว่านะ ทำไมผมต้องขอโทษพี่ผมยังไม่ทำอะไรผิดเลยอ่ะ คืออย่างเงี้ยเนาะ กูเคยเป็นมือปืนอ่ะปกติเวลาที่กูต้องลงมือกับใครอ่ะกูมันก็มองไว้ว่ามันคือหน้าที่ กูทำได้สองปีจนกระทั่งไม่มีครั้งหนึ่งอ่ะกูเห็นเป้าหมายชัดดี มันแม่งอยู่ในจุดที่แบบแม่งไม่มีคนแล้วกูแม่งเสือกผ้าหยิบใบไม้อ่ะเหยียบอ่ะ แทนที่แม่งจะวิ่งหนี รู้ไหมมันทำอะไรมันมอง มันทำเหมือนมันเป็นคนปกติ มันทำแบบ เออเป็นไง มันมองใช่ไหม มันทำอย่างนี้มันทำเหรียญตกอีกห้าบาทเว้ย มันมีเสียงมาสองรอบมันไม่เคยสงสัย กูเห็นมันแม่ง เอาเสื้อแม่ง เช็ดแบบเสื้อที่มันต้องทำงานอะแม่งเช็ดแบบ เช็ดปากตัวเองอะ แล้วแม่งมันต้องไปเนี่ยทำงานแบบนั้นอะ สภาพแม่งดูไม่ได้เลย แล้วกูรู้สึกแบบ กูก็ เลิกเป็นแม่งเลย อืม มึงว่า เอ้ยแล้วพี่ลอยผมฟังทำไมครับพี่ เบส คือหลังจากประตูบานนี้นะเว้ย แบบมันเปิดเข้ามาใช่ไหม มันอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของมึงก็ได้นะเว้ย ไม่แน่เว้ยงั้นเนี่ยเสร็จเนี่ยมึงมึงออกทหารนะเว้ย มึงอาจจะได้ทำอะไรที่มึงไม่เคยทำก็ได้มึงมึงลองคิดดิ มึงอาจจะไปไหนก็ได้ไม่ต้องมาอยู่ในนรกเหี้ยเนี่ย กูคงพูดอะไรไม่ได้แล้ววะวี มึงคิดเอาเองนะ เฮ้ยไม่ต้องห่วงหรอกครับพี่เดี๋ยววีเอสก็มาแล้ว กูก็ไม่รู้ดิมึงตัดสินเอาเองนะ
โอ ถ้ามันเป็นกรณีที่แย่ที่สุด แล้วยิ่งรวมเรื่องเอ็กซ์ ถ้ามึงต้องยิงไอ้เบสกับติดคุก มึงว่าไงวะ มันอาจจะนานถึงปีก็ได้นะ
อ่าติดก็ติดดิ
งั้นได้ กูจะช่วยเท่าที่ช่วยได้ละกัน
พบด่วนข่าวต่อไปนะครับ พบว่าหน้าค่ายแห่งหนึ่งนะครับ พบทหารซึ่งตอนนี้ ตอนแรกมันมีวัยรุ่นคนหนึ่งครับ มาขอให้ทหารเช็คปืน ทหารบอกว่าครับว่าไม่มีกระสุนแล้วก็โดนยิงนะครับท่านผู้ชม
อ้าว ไงทำไมเป็นข่าว อะไรวะเนี่ย
อืมจบสักทีเออมันก็ไม่ต้องติดคุกแล้วดิไปเหนื่อยชิบหาย
พ่อ ผมไม่ต้องติดคุกแล้วเหรอ
เออตอนนี้พักเต็มที่เลย
คอกกี้อยู่ไหม
เอออยู่อยู่มีอะไร
ปล่อยตัวเบสเถอะ ข้าว่าเรื่องนี้จบละนะ โอเคไหม
เอองั้นมึงก็จัดการเองแล้วกัน
ตามนั้นเลย
พี่ผมบอกเลยพี่เบยผมแต่แรกก็ไม่เป็นไรหรอกเห็นไหมแม่งนะพี่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ผมหน่อยดีหิวชิบหายแล้วเนี่ยเฮ้ยมึงพูดเหี้ยอะไรอะเฮ้ยผมแค่จะบอกครับว่านักข่าวถ่ายพี่ดีในข่าวที่ผมอ่านอะถ่ายพี่ได้โคตรดีเลยโอเคได้อืมทำได้ดีมากลาก่อน